สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะมารีวิวนะคะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะรถที่ขายดีแล้วก็ราคาถูกมากๆนะคะสำหรับตอนนี้บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้สวยแล้วก็เดิมจากโรงงานเลยรถใช้งานมือเดียวเป็นรถปี 2017 นะคะเป็นแคปยกสูงเป็นตัว NP300 นะคะ เครื่อง 2005 ตัว S นะคะราคาขายอยู่ที่ 360,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่างวดนะคะผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองคันนี้ก็สวยเดิมจากโรงงานเลยนะคะเป็นสีเทา สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะพี่คันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะเพราะว่าราคาประหยัดแล้วก็ผ่อนสบายด้วยความเดิมความสวยของรถก็อยู่ครบนะคะคันนี้เป็นล้อกระทะนะคะขอบ 15 นะคะ มาดูในส่วนของด้านในรถนะคะ ข้างในนะคะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะเดิมจากโรงงานเลยสีครีมนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะเปิดมาถือว่ารถใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ดูนะคะร่องรอยการใช้งานแทบไม่มีเลยนะคะพวงมาลัยไม่มีสึกหรอได้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะสำหรับคันนี้ คอนโซลหน้านะคะแทบไม่เห็นร่องรอยการใช้งานเลยได้เกียร์ธรรมดานะคะ ฟังวิทยุ FM AM ได้หมดเครื่องเล่น CD นะคะ เป็นรถที่ภายในกว้างอยู่นะคะลูกค้าท่านไหนที่หารถ ไว้ใช้งานนะคะคันนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะตอบโจทย์มากๆเลยราคาก็ผ่อนสบายๆนะคะ สวยเดิมเลยนะคะสำหรับคันนี้ โลโก้ของนิสสันนะคะก็ทุกอย่างก็อยู่ครบนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันนะคะ เปิดมาสำหรับห้องเครื่องนะคะรถคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะเครื่องดีเซล รถเดิมเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดนะคะคันหน้าตรงไม่มีคดงอยังใหม่อยู่เลยเปิดมาคือสภาพ สวยเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกอย่างเดิมครบนะคะ รอยมาร์คสีต่างๆจากโรงงานอยู่ครบหมดนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงอะไรมานะคะแล้วก็เม็ดอาร์ตลูกค้าดูอยู่ครบ สติกเกอร์มอก.จากโรงงานอยู่ครบทุกจุด รถสวยไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะใครที่สนใจนะคะโทรหานุกได้เลย ที่เบอร์ 0986276826 นะคะรถคันนี้สวยราคาประหยัดผ่อนสบายๆนะคะลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะใช้เงิน 1,000 บาทจบทุกอย่างเลยใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะฝากรถคันนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นุกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ